โอ้เราบินทะลุโอ้โหบินทะลุวงแหวน เฮ้ยก้อนๆอะไรวะเนี่ย มันจะเบรกให้เราเองใช่ไหม อ๋อท่านผู้ชมไม่รู้มันคือก้อนๆอะไรนะครับมีช่องให้เราเข้าด้วยเราเข้าไปช่องนั้นแหละ ฟ้าฟ้า ไป เฮ้ยท่านผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านนะครับอยู่เกม No Man's Sky กันอีกแล้วนะครับไม่มีผู้ชายบนท้องฟ้าถือว่าผมเป็นผู้ชายอยู่ในอวกาศนั่นเองนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับเราสามารถซ่อมยานแล้วก็ขึ้นมาในอวกาศได้แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับ อันนี้เหมือนเราต้องหาเชื้อเพลิงมั้งครับ เราน่า เราสามารถหาจากไหนได้บ้างเฮ้ยมีปืนด้วยเฮ้ยยิงอุกกาบาตได้ด้วย เดี๋ยวเรายิงทำลายอุกกาบาตนะครับมันได้อุกกาบาตก็จะได้แร่อะไรสักอย่างด้วยนะครับเราน่าจะมันน่าจะมีความหมายอะไรสักอย่างนะครับ เราเติมได้ไหม แล้วเราลองลองเติมเชื้อเพลิงนะครับท่านผู้ชม นี่อะไรเนี่ย อ๋อผมไม่ได้อ่านเลยนะครับผมข้ามๆไปนะครับขี้เกียจอ่านอ่ะ อ๋อเป็นการติดต่อนะครับเป็นการติดต่อ อืม อันนี้ เชื้อเพลิงไม่น่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แร่ที่เราตามหาเนี่ย เหมือนจะให้เราเดินทางไปตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ไหนวะ อ่ะไปไหนล่ะ นู่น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 ไปที่ดาวดวงนู้นนะฮะท่านผู้ชม โอ้แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงอ่ะ เราอาจจะต้องเดินทางไปตรงนู้นนะครับปะปะปะย้ายดาวนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมเราได้แร่ ใช่ปะ เนี่ย ไป กด spacebar spacebar นี่ไงอ๋อท่านผู้ชม เราสามารถเดินทางด้วยความเร็วเต็มที่ได้โดยการกด spacebar ค้างนะครับ ใช้เวลา สี่สิบเก้า วิในการเดินทางไปถึงจุดนั้นนะครับที่เราได้ยินสัญญาณนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะเจออะไรนะครับสำหรับดาวเคราะห์ดวงใหม่นะครับใน ระบบสุริยะเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ไปไปไป โอ้ใช้เวลาเดินทางนานเหมือนกันนะเนี่ย ยี่สิบห้าแล้วครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบแล้วนะครับสิบเก้า โอ้โห ไป เจ็ดหกห้าใกล้ถึงแล้วนะครับ มีวงแหวนด้วยนะครับท่านผู้ชม เราเริ่มจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแล้วนะครับ เอาละฮะที่เหลือเราอาจจะต้อง เดินทางเองนะครับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ผมว่ามันเจ๋งดีนะถ้าไปเล่นไป เรือรางของเรากำลังเสียดสีชั้นบรรยากาศเข้ามาอยู่ครับ เพื่อไปจุดที่เราได้สัญญาณนะครับ โอ้โหมีดอกเห็ดสีแดงๆนะครับสำหรับดาวดวงนี้นะฮะ อีกห้าวินะท่านผู้ชม เรากดอะไรจอดอ่ะ กด E H เออนี่ไง landing โอเค นี่ไงท่านผู้ชม เราเหมือนเราจอดสูงไปปะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเดินลงไปก็ได้ที่นี่มีอะไรบ้างดูดิ น่าจะแลกเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ น่าจะฟาร์มหาจากที่นี้ได้เหมือนกัน โอ้ยตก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 โอ้โหโอ้ที่นี่เป็นดาวร้อนนะครับท่านผู้ชม โอ้เราตกมาในหลุมอะไรวะเนี่ย โหโคตรน่ากลัวเลย โอ้โหน่ากลัว ที่นี่เป็นดาวที่ร้อนนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยานเราอยู่บนนู้นนะ อันนี้คืออะไร อ่าเป็นหมายเลขรหัสอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม อ่ะเราดาวน์โหลด อ่ะได้อะไรอ่ะ อ๋อมันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับน่าจะให้เราคราฟเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ใช้ ใช้ เรากด C ก่อนเลยผมจำได้ใช้อันนู้น ใช้อันนี้นะท่านผู้ชม ในการคราฟเป็นก้อนสีฟ้า อ่ะโอเค คราฟเป็นก้อนสีฟ้า อืม เอ้ยต้องอันนี้ดิโถเอ้ยโง่ตั้งนาน คาเป็นก้อนสีฟ้านี่ไง แล้วอันนี้ใช้คาร์บอนห้าสิบ เราต้องหาคาร์บอน ต้นไม้ที่นี่เป็นเหมือนบอลลูนนะท่านผู้ชม นี่ไงคาร์บอน เดี๋ยวใช้คาร์บอนในการ craft ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ทีนี้เป็นมันมันร้อนมากเลยเนี่ยดาวดวงเนี้ย นี่นะฮะ อ่ะ โอ้โคตรใหญ่เลยต้นเนี้ย ใหญ่โคตรโคตร เราน่าจะได้แล้วนะ นี่ไง แล้วไงต่อ โอ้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 เอาเยอะเอาเยอะอือหือ อือหือ ตัวนี้ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราฟาร์มของก่อน อันนี้เศษเหล็กแก้วนะครับ น่าจะไปขายได้ โอเค มากด P อ่า อ่านแป๊บเลยครับ เออ เออมันให้ทำอะไรวะ อ่า อ่ามันให้ทำอะไรวะท่านผู้ชม อ่า อ่าปืนเมื่อกี้นี้ต้องค้าปืนเมื่อกี้นี้ใช่ไหม อ่านี่ไงอ๋ออยู่ที่เดียวกับหมวกเลยปะ อ๋ออาจจะต้องใช้สองนะครับท่านผู้ชม มันใช้สองอันเราต้องต้องหาคาร์บอนเพิ่มนะครับ หาคาร์บอนเพิ่ม แล้วก็จี้คาร์บอนเข้าไป น่าจะได้แล้วแหละ นี่ไง โอเคจากนั้นกดอันนี้ มาที่อันนี้ กด E นี่ไง เย้แล้วไงต่อ กด G อ้าว อ๋อนี่ไงมันเป็นเหมือนปืนทำลายนี่ครับเป็นปืนต่อสู้เหรอ อ้าวใช้กระแลไม่ได้ใช้ได้กับพื้นอย่างเดียว อืม ให้เราหา copper copper อ๋อไอ้ copper ไอ้แร่นี่ไงท่านผู้ชม ผมเคยเห็นแร่ copper ครับมันเป็นเหมือนแร่ที่เราทำลายไม่ได้มันน่าจะต้องใช้ปืนอันนี้ทำลายนะครับ เดี๋ยวกดสแกนก่อน สแกนหา copper มี copper ไหม แถวนี้ น่าจะไม่มีนะท่านผู้ชม อ่า copper เดี๋ยวเราขับยานหาก็ได้ครับแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปที่ยานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขับยานหาเอานะครับเราเติม อ่าพยุงชีพเราก่อน อันนี้มันมีรูปยานด้วยนะครับเราเปลี่ยนยานได้ปะ เฮ้ยนี่ไงเราเปลี่ยนยานได้ใช่ปะ อ้าววางไม่ได้สักงั้น ไม่เป็นไร ไปหา copper กัน อ่าเอาเดียว ขาตั้งเราพังเหรอ สแกนได้ไหม ตอนนั้นมีบ้านด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านหน่อยก็ได้ นี่บ้านใครเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมน่าจะให้เราฟาร์มอะไรได้นะครับ แบบนี้ เอาเฮ้ยลงดิโถเอ้ยกด E รัวๆยังไม่ลง ไปเราน่าจะฟาร์มอะไรได้นะท่านผู้ชม มีของไหมโอ้โหของว่าง บนนี้มีอะไร นี่ไงท่านผู้ชม ไม่รู้คืออะไรเราเก็บไว้ก่อน เรากดไว้ก่อน อันนี้คืออะไร เฮ้ยนี่ตัวอะไรด้วยจิ้งจกผมเก็บจิ้งจกได้ด้วย ไม่มีอะไรอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ มีหุ่นยนต์ด้วยนะท่านผู้ชม เฮ้ยมีตัวอะไรบินบินด้วยท่านผู้ชม บินได้ด้วยฮะ เฮ้ยตัวนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหโคตรไกล อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมผมเห็นโลโก้แล้วผมโง่ตั้งนานมาให้เราหานี้ฮะ นี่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  เราจะขับยานไปนะครับ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของแร่นะครับไปบิน อ้าวขาตั้งพังแล้วทำไงอ่ะ อ๋อนี่เราต้องใช้อันนี้เติมเหรอ คราฟยังไงวะ คราฟยังไงท่านผู้ชม อ่านี่ไงใช้แผ่นเหล็กอ๋อคราฟแผ่นเหล็ก อ๋อ easy แบบนี้ easy แล้วก็ไปเติม ยาน โอ้บินน่าจะบินได้ละ บินขึ้นยัง โอ้ขึ้นแล้วนะครับ landing ละ พอ landing แล้วมันจะเสียไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ทางไหนล่ะ เราต้องขับยานไปทางไหนอ่ะ เมื่อกี้เราติ๊กไว้ทางไหน หาไม่เจอแล้วนะครับ แต่เราสามารถขับได้ โอ้ยขับยานไม่ค่อยเป็นต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปนะท่านผู้ชม อ่าเหมือนเราจะเจอที่แถวนี้เหมือนกันนะ นั่นป้านั่นป้าเหลืองๆนะป้าไม่น่าใช่ นู่นทำไมทางนู้นโถเอ้ย เราหันกลับท่านมาหาไม่เจอ สิบเอ็ดวินะครับ สิบเอ็ดวิ น่าจะเจอนะอีกสี่วิ นี่ไงเจอแล้วเรา landing ลง เราเจอ copper แล้วนะครับ ไปไปไปขึ้นข้างบนนู้นเลย เราต้องเก็บแร่ดีก่อน แกนี้ก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม ตัวนั้นมันมาสแกนด้วยมันมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยระเบิดไปเนี่ยระเบิดไปเนี่ยระเบิดไปเนี่ย ระเบิดด้วย นี่ไง ครอปเปอร์ โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้ ดาวดวงนี้ร้อนมากๆเลยนะครับไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย มันจะมีดาวที่มันเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยไหมเนี่ย โอ้โหเก็บไปเยอะๆไหนๆก็มาแล้วเก็บให้หมด copper นี่เนี่ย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  นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย โหพังกันไปแทบๆเฮ้ยตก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  ตกตกเอง โอเคได้ประมาณนี้แล้วน่าจะพอ จากนั้นให้เรา กดแซดสร้างไอ้เครื่องนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปสร้างใกล้ๆยานเราดีกว่า กด Z อ่ามันมีเครื่องใหม่ให้เราแล้วอะต้องใช้อะไรเนี่ย ต้องใช้อะไรเนี่ยนะครับน่าจะใช้เครื่องนี้แต่เราสร้างแผ่นก่อน แผ่นอ่าไม่พอ ต้องฟาร์ม ต้องฟาร์ม ต้องฟาร์มแร่นี้ ต้องฟาร์มแร่นี้ฮะ มาสแกนเราด้วยสแกนทำไมเพื่อนวันดี เฮ้ยมันเป็นสีแดงอะเฮ้ยมันยิงเราท่านผู้ชม มันยิงเรา มันยิงเราทำไมอะ อ๋อมันน่าจะเป็นคนควบคุมไอ้นี่ฮะควบคุมทรัพยากรถ้าเราไปทำลายทรัพยากรดาวดวงนี้มันจะฆ่าเราใช่ไหม เอาอย่างนี้ก็ยิงกันนี่สู้นะเว้ย สู้นะเว้ย ฆ่าได้ด้วยเฮ้ยมีของด้วยโอ้ยงี้จะฆ่าให้หมดเลยจ้ะ ได้อะไรไม่รู้มันหนึ่งอันโอ้ได้อะไรก็ไม่รู้เครื่องอะไรก็ไม่รู้อะ อ่าฮะ เฮ้ย อะไรเวลสองมาเฮ้ย มันมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหตัวนี้โหดมากเลยวะ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยหนีก่อนหนีก่อนสองตัวไม่ไหว เราน่าจะหนีได้นะโอ้ยิงยาเราด้วย ไป วู้ฮู้ หนีก่อนครับท่านผู้ชมไปไกลๆ โอเคตรงนี้น่าจะพอ น่าจะพอนะครับมีเวลานับถอยหลังด้วยนะฮะ โอ้โหสิบสี่วินะฮะ สิบสองวิ เราน่าจะรอดนะ แล้วกลับมาอันนี้เราต่อ กดนี้ อ่าอันนี้ขาดอะไรเนี่ยก็ครบแล้วนี่อ่ะได้แล้วนี่ว่า อ่าเติมเชื้อเพลิงไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอา copper ใส่เข้าไป นี่ไงได้แล้วเครื่องนี้ หมุนหมุนหมุนปั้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 น อ๋อน่าจะไว้สร้างอันนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ไง อันนี้นะครับ น่าจะไว้สร้างอันนี้ ดาวดวงนี้ร้อนมากๆเลยเนี่ย เป็นดาวไฟนะครับเป็นดาวที่แบบผมไม่ชอบเลย อยู่เมืองไทยก็ร้อนจะพออยู่แล้วจะมาเจอร้อนๆในเกมอีกนะครับ แย่ที่สุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้สี่สิบอันนะครับอันนี้น่าจะพอเนอะที่หามานะครับ ผมว่าเกมมันก็เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกดีนะนะครับขนาดผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่ยังเล่นได้เลยฮะ ยังพอคำคำมั่วๆมาได้นะครับโอเคลองสร้างดูไอ้เครื่องนี้ นี่ไงสร้างได้แล้ว นี่ไงลองใช้ดูมันคืออะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะ สแกนอีกแล้วเหรอหรือว่าอะไร ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนเป็นบอกว่านี่คือบ้านของเราเหรอ ให้เรากด E ที่นี่ทีหนึ่ง นี่ไงดาวน์โหลดอันนี้อีกแล้วนะครับถ้าเกิดเราดาวน์โหลดอันนี้นะครับเหมือนมันจะมีอะไรใหม่ๆให้เราครับ เฮ้ย เหมือนให้เราสร้างบ้านเหรอกด Z อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยท่านผู้ชม เหมือนเราได้อะไรมาแต่เราก็ไม่ได้งงปะ มันให้เราหาคาร์บอนใช่ปะเมื่อกี้เนี่ยเห็นมันขึ้นคาร์บอนเราลองเก็บคาร์บอนดูก่อนอะ อันนี้คาร์บอน เก็บมันตรงๆนี่แหละ คาร์บอน ดาวดวงนี้ร้อนห้าสิบเจ็ดองศาท่านผู้ชมร้อนมากเลยนะเนี่ย อ่าโอ้คาร์บอนดาวดวงนี้หายากเว้ย มีคาร์บอนแถวนี้ไหมนี่คาร์บอนไหม ไม่ใช่ กด Z อันนี้อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอ ท่านผู้ชมผมปลูกต้นไม้ก่อนใช้คาร์บอนสิบห้าในการปลูกต้นไม้ นี่ท่านผู้ชมผมปลูกต้นไม้ อ่า เฮ้ยนี่ไงมาแล้วท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้โห นี่ไงท่านผู้ชมอ๋อนี่ไง เอาเลยครับได้สร้างบ้านกันแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ มาวางพื้นฐานกันเลยฮะท่านผู้ชม เราเอาไว้ทางไหนดีวะเรียบๆฝั่งนี้ดีกว่า นี่อันนี้คือบ้านหลังแรกของเรานะครับแต่ดาวดวงนี้ผมแบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ มันร้อนอ่ะท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะไม่พอโอ้ต้องไปฟาร์มหาคาร์บอนมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมจังหวะนี้ กด Z นะครับ โอ้โหมีอะไรพวกนี้ให้เราอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้อันนี้ก็เครื่องเดิมนะครับน่าจะต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห มันมีเยอะมากๆเลยเพราะว่าดาวดวงนี้มันร้อนอ่ะเราสามารถเลือกเลือกเล่นไม่ต้องไม่ต้องทำตาม quest ได้ไหมอ่ะขี้เกียจทำนะฮะ อ่าไหนดูซิ มันน่าจะให้เรา สร้างบ้านใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างที่อื่นดีกว่าน่าจะ quest เดียวกันนะครับท่านผู้ชม ที่นี่มันร้อนอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปสร้างที่อื่นแล้วกันหาดาวดวงอื่นนะครับไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไป ตอนกลางคืนทำไมมันถึงร้อนอ่ะ ท่านผู้ชมดูนะ กี้เนี้ย ขึ้นไปเป็นร้อยองศาเลยฮะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยดูดิเก้าสิบหกองศาตอนกลางคืนน่ะ อยู่ไม่ได้ฮะดาวดวงนี้อันตรายเกินไป ไปนะท่านผู้ชมเราขึ้นบนอวกาศดีกว่า โอ้ไม่ไหวไม่ไหวดาวดวงนี้มันอันตรายเกินไปฮะ กลางกลางวันแบบว่าร้อนแล้วก็คืนร้อนกว่านะครับ น่าจะเกิดจากการเป็นอ่าแบบแบบเรือกระจกเรือกระจกนะครับอืม น่ากลัวนะครับ โอเคเราน่าจะออกนอกอวกาศแล้วนะครับ เราสามารถไปดาวดวงอื่นเองได้ไหมอ่ะดาวดวงนี้ไม่ไหวอันตรายเกินไป โอ้โหวงแหวนอย่างกับวงแหวนดาวเสาร์เลยนะครับ อืม เออเอาไปตอนแรกเรามาจากดาวดวงไหนวะ เราลองไปดาวดวงนั้นมะ ดาวดวงนั้นอะ เฮ้ยท่านผู้ชมมีอะไรด้วย ตรงนั้นคืออะไรอะเราไปตรงนั้นก่อนมะ สองชั่วโมง มีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆเราต้องไปดูนะท่านผู้ชม ไปเราเดินทางด้วยการวาร์ปความ วาร์ปความเร็วแสงครับเดินทางด้วยความเร็วแสงนะครับ โอ้ยังใช้เวลาตั้งยี่สิบสองวินะครับมันจะสมจริงไปไหนในเกมเนี้ยให้ตายเถอะ ไปดูซิมันคืออะไรนะครับ โอ้เราบินทะลุโอ้โหบินทะลุวงแหวน เออนะครับตรงนั้นมีดาวอะไรด้วยดูดิใกล้ๆน่ะ เฮ้ยก้อนๆอะไรวะเนี่ย มันจะเบรกให้เราเองใช่ไหม อ๋อท่านผู้ชมไม่รู้มันคือก้อนๆอะไรนะครับมีช่องให้เราเข้าด้วยเราเข้าไปช่องนั้นแหละ ฟ้าฟ้า ไป เฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนเหมือนฐานนะครับฐานทัพกองทัพเราเหรอหรือว่าอะไร เอาละฮะท่านผู้ชม มันคืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนท่าจอดยานอะท่านผู้ชม ลงได้ปะ เฮ้ย เอ้ยเจ๋งว่ะ เอ้ยเจ๋งว่ะท่านผู้ชม เจ๋งเจ๋ง เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงไว้ติดตามกันต่อ part หน้าเลยนะครับ part นี้ไว้แค่นี้ก็เลยครับไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ bye